สวัสดีครับได้เวลาแห่งการคลี่คลายข้อสงสัยและตอบทุกคำถามกับสาระบันเทิงอารมณ์ดีบางอ้อพบกันทุกบ่ายสองโมงครึ่งวันเสาร์แบบนี้นะครับและบางอ้อในสัปดาห์นี้นะครับเป็นเรื่องราวของสัตว์แสนรู้ที่ท่านผู้ชมจะต้องหลงรักและก็ทึ่งในความสามารถสุดแสนมหัศจรรย์ของพวกเขานะครับที่ผมพูดแบบนี้เพราะท่านผู้ชมคงไม่เชื่อว่าแมวพูดได้
เขาจ๋า จ๋า
รักไหม
รัก
รักใครอ่ะ รักใครอ่ะ
รัก
ปกติเราจะได้ยินแมวร้องเมียวเมียวใช่ไหมครับ ท่านผู้ชมคงไม่เชื่อนะครับถ้าหากว่าผมจะบอกว่ามีแมวตัวหนึ่งที่จังหวัดจันทบุรี พูดได้ครับ ตัวผมเองก็ไม่อยากจะเชื่อนะครับจึงต้องเดินทางไปพิสูจน์ให้ ถึงบางอ้อครับ อืม แมวพูดได้ จะพูดว่าอะไรได้นะ สงสัยพูดว่าแมว อ้าวสวัสดีครับพี่ทรงสวัสดีครับพี่ปูสวัสดีครับอันนี้คือเจ้าปลาเก๋าใช่ไหมครับ อ๋อตัวนี้ที่บอกว่าพูดได้
พูดได้จ้ะ
อ๋ออ้วนน่ารักจังเลยอันนี้ผู้ชายหรือผู้หญิงครับ
ผู้หญิงค่ะ
ผผู้หญิงนะครับ
เอ้ผู้ชาย
ตอนแรกเป็นผู้หญิงตอนนี้เป็นผู้ชายแล้วหรือว่าเป็นผู้ชายแต่แรก
เป็นผู้ชายแต่แรกอะตอนนี้ตอนแล้วเลยกลายเป็นผู้หญิง
อ๋อ ก็เลยกลายเป็นผู้หญิงเลยอ้วนท้วนสมบูรณ์ทำไมทำไมอ้วนอย่างนี้ล่ะครับ
อ้วนมากเลย เขาขอกินเก่ง
ขอกินเก่งเวลาขอกินเขาพูดไง
ค่ะ แม่จ๋าน้องเอาหิวปลา หิวปลาทั้งวันเลย
อันนี้ลูกสาวจริงๆพูดหรือว่าปลาเก๋าพูด
ปลาเก๋าพูด
ปลาเก๋าพูดเลยเหรอฮะ
ปลาเก๋าพูดค่ะ
พูดอย่างนี้
พูดอย่างนี้ค่ะ
เหรอฮะถ้างั้นเดี๋ยวให้พูดให้ฟังหน่อยได้ไหมแล้วมีพูดว่าอะไรครับพี่พี่ปูครับ
ก็ แม่จ๋า แล้วก็พ่อ ถามรักแม่ไหมรัก
นั่น
รักค่ะ
ตอบกันเหมือนคน
รักมากไหมรักรักมาก รักมากเลยจ้ะที่ที่ที่คำพูดที่เขาพูดบ่อยมากคือรัก
พูดอย่างนี้เลย รักอ๋อ
รักรักจ้าคำแรกที่เขาเรียกคืออ้อ อ้อคือพ่อ และแอ
อ๋อ
แอคือแม่
แล้วนอกจากสองคำนี้เนี่ยมีประโยคไหนอีกครับที่เขาพูดได้ดี
ก็ ที่ที่มีประโยคที่พูดได้ดีก็คือ
จ้า
จ๋า เก๋าเลยเก๋าจ๋า
อืม
จะ แล้วแต่จะเรียกว่าเรียกช้าแต่จะเก๋าจ๋า
พูดเพราะมาก
พูดเพราะมากค่ะ
เป็นคนสุภาพ
แล้วแต่อารมณ์
อ่ะถ้ามีไม่อารมณ์ไม่ดีนี่พูดไงฮะ
ก็ ก็พี่สาวก็
พูดไงฮะ
ยุ่งกู
อย่ามายุ่งกับกู
ก็ยังยังไงดีล่ะ รักแม่ไหมรักเอ้ยอย่างอย่างอย่างที่ว่ารักเนี่ย
โอ้ อืม
มันเป็นความที่ว่าเราเราซึ้งมากๆเลยถามหนูรักแม่ไหมรักมากไหมรักจ้ะ
ป้าจ๋า
จ๋าจ้ะ
จ๋าหวานหวานนี่
เก๋าจ๋าหลักหลักเสียงหน่อยเก๋าจ๋า เฮ้ยจ๋าจ๋าไหน อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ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  เออ อ่ะอ่ะอ่ะ
เอาเสียงดังๆหน่อยดิ
เก๋าจ๋า เนี่ย จ๋า
รักไหม
รัก
รักใครอ่ะ
รักใครอ่ะ
รักใคร ฮะ
รักใคร รักรักแม่ป่ะ รักจ้ะ
เก๋าจ๋า
จ๋าเลยเลย
จ๋าเร็วๆ
ปากเก็บเป็นกบนี่จะไปพูดนะเก๋าจ๋า
รักพ่อป่ะจ๊ะ
แมวรักพ่อป่ะรัก รักอีก รัก
รักจะตายป่ะ
รักเจ๊ป่ะ ไม่
รักอุ้ยรักหมดบ้านเลย
อุ้ยวันนี้โชคดีเก่ารัก รักเจ๊ป่ะวิ รักจ๋าป่ะ
รัก
ความรักและความใกล้ชิดของพี่ปูและพี่ทรงกับเจ้าปลาเก๋าทำให้ทั้งสองคนเริ่มเห็นแววฉลาดของเจ้าปลาเก๋าและเริ่มสอนให้ปลาเก๋าหัดพูดครับ
ไม่รู้จะทำอะไรหนูนอกจากหิวโมโหรักชอบทักทายแล้วเนี่ย มีอย่างอื่นอีกไหมฮะถ้าพูด
กลัว
กลัวกลัวนี่เวลาเอาไปทำอะไรถึงจะกลัวฮะ
ไปอยู่ริมน้ำ
อ๋อถ้าไปอยู่ริมน้ำ
เอาละครับในเมื่อพี่ปูและพี่ทรงยืนยันซะขนาดนี้ เราก็จะลองพาเจ้าปลาเก๋าไปอยู่ใกล้น้ำนะครับมาฟังดูครับว่าเจ้าปลาเก๋าจะกลัวและพูดได้เหมือนที่เจ้าของเขาว่าเอาไว้หรือเปล่า
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา
ล้างแล้วก่อน
ฮะ ล้างแล้วนาย ฮะ ไม่เอา เอากลัว ล้างแล้ว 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 กลัวเปล่าล่ะ
กลัวไหม
เอากลัวเปล่าล่ะ
ท่านผู้ชมครับแม้คำพูดของเจ้าปลาเก๋าอาจจะไม่ชัดเจนเหมือนกับคำพูดของมนุษย์จริงๆแต่สำหรับผมแล้วแมวสามารถพูดและสื่อสารได้แค่นี้ก็ถือว่าเก่งแล้วนะครับ
คือจากที่ได้ดูวิดีโอภาพนะคะแล้วเสียงก็รู้สึกแปลกใจเหมือนกันตอนตอนแรกก็ตกใจค่อนข้างเหมือนคนเลยเราบอกไม่ได้ว่าปลาเก๋าจะเข้าใจความหมายของเสียงที่เขาแสดงออกมาหรือเปล่า เพราะว่าแมวเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีพฤติกรรมการเรียนรู้นะคะเช่น เราถามเขาว่ารักไหมแมวตอบด้วยโทนเสียงลักษณะแบบหนึ่งคืออาจจะตอบคล้ายๆกับคำว่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อตอบอย่างนี้เจ้าของได้ยินดีใจก็มีการให้รางวัลลูบเนื้อลูบตัวกอดมันก็จะเหมือนกับการที่เขาเรียนรู้ว่าถ้าเมื่อไหร่เขาทำแบบนี้ แล้วเขาจะได้รับการให้รางวัลเขาก็จะเกิดการจดจำว่าเนี่ยทำแล้วมัน มันได้อะไรเขาก็จะทำต่อไปเรื่อยๆ